สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาพบกันอีกแล้วนะครับพบกับอ้ายคนศรีสะเกษนะครับ มาชมบรรยากาศนะครับเวลาประมาณสองทุ่ม ยี่สิบของวันที่สิบเอ็ดเมษายนนะครับมาชมบรรยากาศการจราจรนะครับ มาชมบรรยากาศการจราจรนะ ถนนมิตรภาพกมศูนย์สระบุรีนะครับ ว่ารถจะเยอะขนาดไหนตอนนี้รถ หนาแน่นนะครับ ความไวก็ยังได้อยู่นะครับความไวแต่นี้เป็น นะครับ ผมในมุมสูงนะครับตรงข้ามโรงพยาบาลค่ายอดิศรนะครับ ขวามือผมเนี่ย ขวามือของ รถที่วิ่งนะครับก็จะเป็น น้ำหัวนะครับแล้วก็ตลาด เปิดใหม่ยิมเบิบของเรานะครับ ก็จะให้ดูบรรยากาศนะครับ การจราจรฝั่งซ้ายมือนะครับ ฝั่งซ้ายมือก็จะเป็น รถมาจากโซนอีสานใต้อีสานเหนือนะครับมุ่งหน้าเข้าสู่กรุงเทพมหานครนะครับส่วนรถวิ่งที่วิ่งเข้ามาหา ตัวผมนี้นะครับก็จะเป็นรถที่จะ มุ่งหน้าสู่ภาคอีสานโคราชนะครับมาชมบรรยากาศนะครับกันเลยนะครับ ตอนนี้เวลาประมาณ สองทุ่มยี่สิบนาทีนะครับของวันที่สิบเอ็ดเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับบรรยากาศข้างหลังผมนะครับก็จะเป็นเส้นทาง ที่นี่ครับก็มาดูอีกมุมหนึ่งนะครับตัวนี้เป็นโลตัสสระบุรีนะครับ อ่าตอนนี้ก็จะเป็น เนี่ยครับรถที่วิ่งไปนะครับมุ่งหน้าสู่ภาคอีสานนะครับ จำนวนรถ หนาแน่นนะครับ หนาแน่นรถเยอะนะครับ ความไวก็น่าจะอยู่ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ ได้นะครับตอนนี้รถที่วิ่งนะครับ เนี่ยครับอ่าก็จะเริ่มชะลอตัวตรง โค้งนะครับ โรงพยาบาลเกษมราษฎร์นะครับ รถที่ลงมาจาก สะพานยกระดับเลี้ยวขวานะครับก็จะ ชะลอตัวนิดนึงนะครับนี่ครับดูครับรถเริ่มชะลอตัวแล้วครับ ตอนนี้คาดว่าค่ำคืนนี้น่าจะติดนะครับ น่าจะติดนะครับตอนนี้ก็เริ่มชะลอตัวแล้วนะครับ เริ่มชะลอตัวรถนะครับทั้ง คู่ขนานสองสองเลนซ้ายก็สามารถไปเข้าตัวเมืองสระบุรีแล้วก็บายพาส ไปลพบุรี แล้วก็เพชรบูรณ์ได้นะครับ เนี่ยสามเลนสามเลนที่ผมถ่ายลงเนี่ยนะครับสามเลนที่ถ่ายลง มุ่งหน้าสู่ภาคอีสานนะครับรถเริ่มชะลอตัวแล้วครับเริ่มชะลอตัวแล้วนะครับ ชะลอตัวที่หน้าค่ายอดิศร ฝั่งมทบสิบแปดนะครับเริ่มชะลอตัวแล้วนะครับดูครับดู ดูว่า นี่ดูจากข้างหลังนะครับ ดูจากข้างหลังนะครับเนี่ย ตอนนี้นะครับ ผมว่าค่ำคืนนี้ไม่น่าเกินห้าทุ่มน่าจะรถติดนะครับตอนนี้นะครับก็ ก็ประมาณนี้นะครับนะครับ นะครับชะลอตัวแล้วนะครับ พี่น้องครับ นะครับ ฝากถึงผู้ที่ใช้รถใช้ถนนนะครับ ก็ ครับใช้รถใช้ถนนด้วยความระมัดระวังนะครับนี่ครับรถวิ่งนะครับตำรวจเปิดเปิดไฟวิ่งแล้วนะครับ ก็น่าจะ มีเหตุนะครับ เปิดไฟวิ่งยาวเลยนะครับ ก็ ใช้รถใช้ถนนด้วยความระมัดระวังนะครับด้วยความปรารถนาดีจากอ้ายคนศรีสะเกษนะครับ และเพจเซียงมิวสิกศรีสะเกษนะครับ ตอนนี้เป็นบรรยากาศสดๆเลยนะครับ พี่น้องนะครับ เวลาประมาณสองทุ่มยี่สิบห้านาทีนะครับ สองทุ่มยี่สิบห้านาทีของวันที่สิบเอ็ดเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับนี่คือผมพาชมด้านหลังที่มุ่งหน้าเข้าสู่ภาคอีสานนะครับต่อไปถ้าผมจะกลับรถมา มาให้ชม รถจำนวนรถ ที่ลงจากสะพานยกระดับนะครับ สะพานยกระดับเลี้ยวขวานะครับตรงโรงพยาบาล มิตรภาพนะครับ สระบุรีนะครับดูดูครับ จำนวนรถที่ลงจากสะพานมาเยอะนะครับเยอะ หนาแน่นนะครับ นี่ครับ ก็เป็นบรรยากาศสดๆร้อนๆนะครับ ฝากพี่น้องผู้ที่เดินทางใช้รถใช้ถนนด้วยความระมัดระวังนะครับด้วยความห่วงใยนะครับจาก อ้ายคนศรีสะเกษนะครับ สำหรับวันนี้คลิปนี้ขออนุญาตอัปเดตสถานการณ์การจราจร ห่วงหยุดยาวสงกรานต์ พื้นที่ถนนมิตรภาพระหว่างกมที่ศูนย์หน้าโรงพยาบาล ค่ายอดิศรนะครับและขอจบลง ไลฟ์ไว้เพียงแค่นี้นะครับแล้วพบกันในคลิปต่อๆไป ขอบคุณที่เข้ามารับชมและส่งกำลังใจจากอ้ายคนศรีสะเกษสวัสดีครับ